พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องพระเพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับว่าถิ่มกันครับไปไซ กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวนะครับจริงๆแล้วอยู่นี่มีทั้งงัวทั้งควายนะครับควายเพิ่นก็มีหลายตัวพี่น้องเฮาตอนนี้เพิ่นกำลังนอนอยู่นะครับ อ่ามื้อนี้ ไอ้ ภาพนะครับก็สิบ่ดีปานใดพี่น้องเฮาเพราะว่าเนื่องด้วยมันมันมันครึ้มพี่น้องเฮาแต่ที่ท้ายได้ก็คือว่าตอนนี้คืองัวกับควายอยู่ในโรงเรือนนะครับพอออกไปข้างนอกบ่ได้ฝนก็เริ่มสิรินพี่น้องเฮาก็บ่บ่บ่ขาดบ่หายจากฝนไปจักเทื่อพี่น้องครับแต่ว่าก็สิท้ายให้พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งพ่อสังเขปพี่น้องเฮา ก็เน้นให้พี่น้องคือเก่านะครับมาเบิ่งตัวจริงนะครับอยู่คอกอยู่หน้าคอกหน้ารักเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวฟาร์มใหญ่นะครับเป็นทั้งเลือดลอยทั้งงัวงัวลูกผสม อ่าเราก็เป็นงัว F นะครับที่เพิ่นพัฒนามาแล้วอยู่คอกเฮาเลี้ยงอยู่นี่มา โดยประมาณเกือบห้าปี
ครับสามสี่สามสี่ปี
ห้าห้าปีบ่พอ สี่ปีเนาะ
ครับ
สี่ปีว่าขาดเนาะ
ครับ
ประมาณนี้พี่น้องเฮานะครับจะไล่ๆเบิ่งกันสิประมาณสี่ปีกว่าๆพี่น้องเฮา
เออสี่ปีกว่า
ตามตามที่ผมเบิ่งนะครับแล้วก็เบิ่งอยู่คอกนี้มาพี่น้องเฮานะครับอันนี้เป็นคอกของของพี่ชายผมเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นคอกของพี่ชายผมเองเอ่อมื้อนี้อ้ายเล่าเอ่อบ่สะดวกนะครับก็เลยให้เฒ่าพ่อนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นให้ว่าเป็นเจ้าของฟาร์มนี่เลยพี่น้องเฮามาแนะนำพี่แนะนำน้องนะครับมื้อนี้มาแบ่งเกษตรกรผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับแต่กี้เพิ่นซื้อมาในราคาก็สิหลักแสนหมดทุกตัวพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรก็คือหลักหมื่นพี่น้องเฮาแล้วก็เริ่มต้นก็คือเอาง่ายๆเลย เก้าพัน พี่น้องเฮาเริ่มต้นนะครับแต่ว่ามีงัวอยู่นี่ประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณหกสิบตัวนะครับจากงัวร้อยตัวพี่น้องเฮามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพ่ออีพ่อหยัง
ผมพอยซ้ายตอบใส่สง
อีพ่อหยังไส้เนาะ
ครับ
บ้านเฮาบ้านหยังพ่อ
บ้านหนองบัวร่องหมู่สิบ
ตำบลครับ
ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทธิสงฆ์
พุทธไทยสงฆ์เนาะครับเนาะ
ครับครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ
บุรีรัมย์ครับครับ
มื้อนี้คืออ่าสิว่าเปิดโตให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ว่าอยู่นี่ก็มี อ่าคอกงัวนะครับสิบ่เอิ้นฟาร์มดอกพี่น้องเฮาเอิ้นคอกซะนะครับ
ข้อข้อกันบ่ทันฟาร์มใหญ่หรอก
เป็น เพราะว่าเพราะว่าเฒ่าพ่อเราเลี้ยงอิงธรรมชาติ
เออเลี้ยงเขา
คือมื้อนี้ที่งัวเฮาอยู่ในคอกนี่เพราะว่ามันจากฝนรินเนาะพ่อเนาะ
ฝนลิ้นมันออกนอกบ่ได้
ครับก็เลยเพิ่นก็เลยก็ก็ดีอยู่พี่น้องเฮานะครับที่ได้เห็นงัวเกือบทุกตัวแล้วพี่น้องเฮาถ้าเพิ่นปล่อยไปนี่แบบ เป็นฝูงไหลทุงนี่ไปมองได้นี่หญ้าลาบเลยเด้อพ่อเนาะ
ครับ เขาก็ขังไว้ในคอกแล้ว
ครับนี่นะครับ
ว่าจะรบกวนไป
นี่พี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้งบัดนี่นะครับเบอร์โทรเบอร์โทรเนี่ยเอาเบอร์โทร พี่พอจำได้ว่าเบอร์โทรเบอร์โทรยังครับ ศูนย์แปดศูนย์
เมื่อพอ
ห้าเจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งเก้าสาม นี่นะครับเราเบอร์พี่พอเด้เบอร์เบอร์ส่วนตัวเด้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สามสองศูนย์สาม
สามสองศูนย์สาม
ครับ
อีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่ไส้พี่น้องเฮาอันเอื้อนภาษาไทยคืออีพ่อใหญ่ใช่นี่แหละพี่น้องครับ <laughs> มาเบิ่งตัวแรกแหกมันเลยพอเฮามามามาเขาเฮาเขาเขาไปในคอกได้เลยบ่ครับเนี่ย
ได้บ่พี่บ่บ่แค่บ่แค่ดอก
เขาเลยพอเขาไปเลยเขาไปเลยอีพอเขาไปก่อนเลย นะครับคลิปนี้อาจจะยาวอยู่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับห่างหายจากวงการงัวไป กับประมาณสามปีพี่น้องเฮานะครับประมาณสามปีแต่ก็ อ่า อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นงัวเพิ่นได้ลูกแล้วพอเนี่ยเพิ่นได้ยักลูกแล้วครับ
ได้สองลูกเอาเอาแล้วลูกนึงลูกสองในท้อง
ได้ ลูกสองในท้องเนาะ
ครับครับ
ผมสิเว้าแห้งจักน้อยแล้วก็ย่ำย่ำนะครับเพราะว่าถ้าพอเราหูบ่ค่อยดีนะครับเอาง่ายๆเลยเทื่อถ้าพอเราหูบ่ดีปานใดพี่น้องเฮาตัวนี้ได้ลูกมาแล้วตัวนึง
นี่
ลูกสองค่าท้อง
ครับ
อ่าพี่พอชื่อได้ว่ามันไปจริงๆแล้วนะของพี่พอนี่มีมีบุ๊กเนาะพอเนาะ
ครับครับมี
มีสมุดที่เฮาบันทึกไว้ว่าตัวใด
ครับมีมีหมดเลยครับ
มีหมดเลยเนาะ แล้วอยู่นี่คือทับหลอดเบิดทุกตัว
รับสอบรู้สึกโตเลยครับหมด
ทับหลอดเบิดทุกตัว นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นเป็นวัว เอฟ หนึ่ง เนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับอันนี้วัว
ครับ
เอฟ หนึ่ง อ่าจดจด F นี่คืออยู่กับขอเขาเลยเนาะพอเนาะ
ครับ
จด F อยู่ขอเขาเลยพี่น้องเฮา
ครับครับ
วัว เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วสีนี่พี่น้องครับคันสมัยได้จีนี่พี่น้องเฮาบู๊ยโผดแล้วนะครับ สีเอ่อในมะขามพี่น้องเฮานะครับสีแดงเข้มเลยในมะขามนะครับตัวนี้ได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวความสูงไทยเพิ่นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนาะพอเนาะ
อืม เออครับครับร้อยที่
หนึ่งร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ที่ที่บวกกันครับ
อ่าเป็นงัวแดงเข้มโบดนะครับโบดครบเครื่องเลยพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ้งนะครับขีบหูนะครับขอบตรงขอบตา เข้านะครับแข้งขาเล็บเล็บดีเบิดทุกหมองพี่น้องเฮาพวกน่ะหางเพิ่นพี่น้องครับ ถ่ายเทยดีโพดเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ในท้องเพิ่นเฮาผสมหยังพอตัวนี้
ผสม เค เอฟ สามสองอาสามเจ็ดสอง สามเอ็ด เค เอฟ เจ็ดสอง
เค เอฟ เจ็ดสอง เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าข้อมูลพี่น้องเฮาข้อมูลก็คืออ่าเดี๋ยวให้ทพเพิ่นต้องต้องโทรมาสอบถามเนาะพอเนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจสิคาดเคลื่อนจักหน้อยนะครับต้องให้ทพเราเปิดเปิดสมุดซะก่อนพี่น้อง
เออ มีสมุดมีบุกอยู่
มีมีมีบุกอยู่พี่น้องเฮา
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวผมยางอ่อมดีกว่าเนาะพอเนาะ
ครับครับ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยปิดไว้พ่อปิดประตูไว้ เดี๋ยวผมอยู่ผู้เดียวก็ได้ นี่นะครับเบิ่งเอาเลย คือเป็นสีในมะขามพี่น้องครับ อุ้ยโผดแล้วพี่น้องเฮา สมัยได้จี้นะครับงวดตัวนี้ก็สิตกอยู่ประมาณ บ่ขาดหรอกเนาะพอเนาะเจ็ดแปดหมื่นเนาะ
เออเก็บไปเบิดแสนหนึ่งผลซื้อมาแสนผลเลย
ซื้อมา <laughs> แต่สมัยเพิ่นเป็นสาวบ่ครับ
เออแม่นอยู่
สมัยเพิ่นเป็นสาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้พอแบ่งพี่แบ่งน้องห้องจักบาท
เออ ห้องสี่หมื่น
ห้องสี่หมื่น
อืม
พี่น้องเฮานะครับก็ห่างหายจากวงการงัวไปประมาณผมกับประมาณสามปีได้พี่น้องเฮาแต่ว่าก็ ยังพอเอ่อสิมี ความรู้นะครับพื้นฐานเพราะว่าของผมก็เลี้ยงอยู่ตลอดนะครับตอนนี้ของผมอยู่มีอยู่สิบกว่าตัวพี่น้องเฮาตัวนี้คือเราห้องสี่หมื่นพี่น้องครับความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งลูกตัวที่สองนี่เฮาผสมเดือนไหนพอ
ผสมเหรียญ มีนา
มีนาเนาะ
ครับ
มีนาพี่น้องเฮาเราผสมเดือนมีนานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือท้องแก่แล้ว
มีนา ครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณ หกเจ็ด เดือนเนาะ
ครับเดี๋ยวโอเคครับครับ
ในท้องเนาะ จ่อแล้วจ่อแล้วอีกประมาณสองเดือนเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่นะครับเบื้องแจงขาเรียบเรียบดีโพดพี่น้องเฮาบ่มีหมองทิมนะครับ
อืมดีทุกอย่างเออ
ตัวนี้พี่น้องเฮาโทรมาถามเราได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ อ่าเบอร์หกพี่น้องครับ
เออเบอร์หกเบอร์หก
เบอร์หกนี่พอเนาะ
ครับเบอร์หก
เบอร์หกเบอร์หกพี่น้องเฮานะครับ เอฟ หนึ่ง เบอร์หกพี่น้องครับเนี่ย
อืม
สีแดงเข้มเลยพี่น้องเฮาเนี่ย
เบอร์หกเบอร์หก
โอ้เหลือกเหลือบเหลือบเหลือบกัดเพิ่น
เรียก <laughs> เออ
เหลือกกัดเพิ่น หัวใหญ่ดีนะครับตัวนี้เฮาเดี๋ยวเดี๋ยวสายสายเลือดเพิ่นเข้าก็ยังถามเนาะพอเนาะเพราะเราต้องเปิดสมุดเปิดบุ๊กเบิ้งนะครับเพราะว่าในการจดจด
เออเออ เบอร์เบอร์เออ
F นี่คืออันนี้เป็นเป็นแบรนด์เพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นแบรนด์ของเพิ่นเลยนะครับไปพอเบิ้งเบิ้งตัวต่อไปเฮา
ครับ
ใส่ใส่บัดนี้เบิ้งหมู่ใดบัดนี้เอาแบบเรียวๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจสิยาวจักหน่อยพี่น้องเฮา
เออ
เพื่อให้พี่น้องได้เบิ้งไปนำกันเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้ง ไปเบิ้งเอาหลายตัวนะครับจังสี่งัวยักษ์จังสี่ก็มีพี่น้องเฮา
เออว่าอยาก
ตัวนี้มันนี่บ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับตัวนี้
เออ
หกสิบกว่านะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยร้อยเจ็ดสิบผุนเลย
เอาง่ายๆเลยคือบ่ขาดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับความสูงของแม่นี่บ่แม่นบ่โพดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผม
ร้อย โอ้หกสิบเจ็ดสิบ
ให้นิยามคำว่าวัวยักษ์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนี่ยใหญ่อีหลีนะครับเป็นเป็นงัวบามันผสมงัวไทยใหญ่โบราณเฮานะครับ
เออนี่ลูกลูกบิ๊กบัตเตอร์
ตัวนี้คือ ซื้อเพิ่นซื้อว่าไหนก็พอเนี่ย
ฮะ
ซื้อเพิ่นซื้อว่าไหนนี่เจ้า
ชื่อว่าแมงมดแมงมดแมงมด
เจ้าแมมมอสดิ เจ้าแมมมอสพี่น้องเฮา
เออ
บู๊ยเบิ่งพี่น้องครับเนี่ย
แมงมดแมงมด
นี่นะครับแล้วประวัติเพิ่นคือจ่ายลูกตัวแม่ทุกตัว แม่นบ่พอ
เออเออตัวก้อนกับตัวแม่เออ
ตัวตัวก้อนนี่ลูกลูกตัวแรกเพิ่นยังอยู่นี่บ่
ยังยังยัง
อยู่อยู่ในห้องนี่เนาะ
อยู่
ลูกตัวที่สองนี่ก็เฮาผสมบีมาเตอร์เนาะ
ครับ
ก็ออกลูกมาเป็นตัวแม่อีกเนาะ
ครับลูกแม่อีก
เบิ่งพี่น้องเฮานี่นะครับการจ่ายลูกแล้วก็น้ำนมเพิ่นตัวนี้บ่ทันถึงถึงเดือนได้พอนี่
เดือนหนึ่งพอดี
เดือนหนึงพอดี
เออเดือนหนึ่งพอดี
ว้า นี่นะครับพูดนะเป็นไง <laughs> โอ้ใจลูกนี่โพดพี่น้องเฮาตัวนี้คือหางหลากพื้นเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ เอาจังมาเบิ้งพี่น้องครับจังมาเบิ้งเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งเรื่อยๆพี่น้องเฮา งัวเท่าโบดก็มีนะครับ
เข้าบท
จังสี่ก็สี่ โอ้ตัวนี้ เอฟ สอง ตัวนี้ไม่พอเอฟ
ฮะ
สอง เตียนบ่นี่ เอฟ สอง เนาะตัวนี้เนาะ
เออ เอฟ สอง
เอฟ สอง พี่น้องเฮา
เอฟสอง
หลายนะครับพี่น้องมาเบิ้งเอานะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ้งเอ่อเดี๋ยวตัวใดดีเนาะ เอาแบบถือก่อนนะพอเนาะ
เออเออ
เอาแบบถือไปนํนะครับว่าหันเป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้บัดนี้สายขุนพี่น้องเฮา
อืม
นะครับสายขุนพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมพาเบิ้งสายขุนเอานี่พี่น้องครับความสูงนี่ เอ่อเดี๋ยวคือคือเฮาเฮาบ่ได้วัดตัวงัวเนาะพอเนาะแต่ว่าเอาเหล็กนี่เป็นเป็นเกณฑ์เลย
ครับครับ เออเออ
อันนี้คือเม็ดสามสิบสี่สิบเลยป่ะพอนี่
ครับได้อยู่ได้อยู่
เม็ดเม็ดสามสิบเลยเนาะ
เออเออได้อยู่
ห้าวนี่ตามตามที่ยืนที่พอสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ความ ความสูงของพอคือร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
แล้วบัดนี้เหล็กตัวนี้ยุดที่ห้าวนมนี่พอนี่ในเล่าประมาณร้อยสามสิบเมตรสามสิบเนาะ
เออเออ
เฮากับตีว่างัวงัวน้อยหมู่นี่นะครับนี่ คือเมตรสามสิบพี่น้องเฮาความสูงเพิ่นนะครับเป็นงัวผูทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ไล่เลี่ยกันเฉลี่ยความสูงใส่กันเนาะตัวนั้นสิรุดหมู่จักหน่อย
ครับ
ไอ้นี่นี่สูงสิสูงกว่าหมู่เนาะพอเนาะ
สูงกว่าหมู่
สูงกว่าหมู่นะครับอันนี้คืออ่าร้อยขุนเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆเลยคือร้อยขุนนะครับ ร้อยขุนเลยตัวนี้ก็สีสูสี ให้ว่าไล่ลำดับเลยตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นี่
เออ
แล้วตัวนี้ร่องลงมาแล้วก็ตัวแดงนั่นหลุดลงมาเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ร้อยขุนนี่พอห้องตัวละยักบาทเอาร่วมๆเนี่ย
ห้อง สองเก้าพัน
เก้าพันพี่น้องเฮาเริ่มต้นพี่น้องเฮาอันนี้ตัวละเด้อพี่น้องเฮาเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาร้อยขุนอยู่นะครับนี่ เบิ่ง เอาผมถ่ายข่าวๆเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาเล็บเล็บกะเอาเอาไปว่าเอาแต่ตัวมันซะพี่น้องเฮาเอาแต่ตัวมันซะนะครับเพราะว่ามันเป็นร้อยขุนพี่น้องเฮานี่นี่ตัวละเก้าพันพี่น้องเฮาเราห้องนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยนะครับคือซื้อแบบนี้ไปไปขุนแล้วก็ให้มันใหญ่มันอ้วนขึ้นมามันก็สิเพิ่มมูลค่าให้เฮาเนาะพอเนาะ
แม่นอยู่
นี่นะครับเราแบ่งอีหลีพี่น้องเฮานะครับ
เพิ่งแม่นั่นบ่แม่เขาลำพูนบ่
หัวหัวพอพอพอตัวนี้ลูกยังพอนี่
ลูกเอ่อ
ลูกบีบดิ
บิ๊บ
บ้าพี่น้องเฮานะครับ
อันนี้
จักเดือนพอนี่
อ่าสามเดือนเหรอหรือสองเออเออแม่ละสามเดือน
สามเดือนทีนี่
ครับสองเดือนก็ว่าก็สิสามเดือนนี่แหละสามเดือน
ป้าดคือตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> ขาแม่แม่มันใหญ่ปานใดพอนี่แม่มัน
แม่สีดำนั่นนั่น
โอ
แม่มาจากแองกัสแองกัสแม่เพิ่น
้ อ๋อแม่เพิ่นเป็นแองกัดเนาะแม่ดำเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือคือสายเลือด
เออ เออเออ
สายเลือดเต็มๆเลยนะพอเนาะ
เออบิบบิบ
อืมแม่เพิ่นเป็นแองกัดนะครับแม่ดำๆหมดเด้อพี่น้องเด้อสูงในเล่าร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะพอเนาะ
เออ เออเออสี่สิบกว่า
แม่เนาะ อันนี้ตัวผู้เนาะ
ครับ
บุ้ยตัวนี้มีราคาป่ะพอตัวนี้มีราคาป่ะ
เฮ้ เอาบ่ทันบ่ทันเปิดตัวนี้
มันกินนมด้วยดิ
<laughs> จังไดไอ้ที่พี่น้องที่สนใจก็ว่าไอ้ตัวนี้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้
อ๋อผม
สายบีบนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนี่เออพ่อพันธุ์ได้
เอาตัวนี้เนาะ ตอนเนื้อหนังนี่โพดพี่น้องเฮา
สายตรงแท้เลยนี่ว่ามันคักเลย้นี่
โอ ได้การพี่น้องเฮานะครับ
เอ้ยเป็นพ่อพันธุ์ได้
เป็นพอพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บีบบีบสายบีบนี่
แม่เพิ่นเป็นแองกัสเนาะพอเนาะ
ครับ
แล้วตัวลูกเพิ่นนี่คือเป็นบีบเนาะพอเนาะ
บีบบีบ
นี่นะครับ
บีบมาเตอร์นี่
บ้างามดิพี่น้องเฮานี่
งามอ้วนใหญ่ไว้แห่งเงา ได้ท่าเลยนี่คัก
โอ้ เนื้อเนื้อดีที่พอเนาะ
ดี
ป๊อดตัวพี่น้องเฮา
ตัวพี่สาวมันกับตัวแม่ตัวพี่สาวตัวตัวใหญ่เลยตัวพี่สาวมัน
อ๋อตัวพี่สาวเพิ่นเป็นตัวแม่อืมหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มาเบิ่งราคางัวเลี้ยงแบบอีกตัวหนึงพี่น้องเฮาบัดนี้ ตัวนี้เป็นงัวงัวหยังพอตัวนี้
ว่าเออเขาเรียกว่าขาวลำพูน
ตัวนี้เป็นงัวขาวลำพูนเนาะพอเนาะ
อืม
บ้าพี่น้องเฮา
ไอ้ท้องใหญ่เลยนี่
ตัวนี้นะ
อืม
อื
ก้อนแม่นั่นก้อนก้อนแม่เบอร์หก
ม ตัวนี้ผสมก้อนตัวนี้ผสมก้อนอ่าตัวตัวแม่เบอร์หกที่เฮาท้ายที่แรกติ
ครับครับเนี่ยตัวที่ใกล้ที่ออกเลยใกล้ออกก้อนตัวนั้นเลย
อ๋อตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะครับตัวนี้เฮาผสมเดือนใดพอเนี่ย
อันนี้เดือนกุมภา
กุมภาเนาะ
เออกุมภาต้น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 เดือนกุมภาวันที่สามเออ
ผสมกุมภาพี่น้องเฮา อืมเป็นงัวขาวลำพูนเนาะพอเนาะ
ครับ
แต่ว่านี่คือมันก็อยากอยากมองมองจังน้อยพี่น้องเฮาเพราะว่าด้วย
ฝนตก
ด้วยฝนตกแล้วก็ในเอาง่ายๆเลยคือสีมันก็สีสีบ่คือตะกี้เนาะพอเนาะ
บ่อยขาวงามเลย
ตะกี้ผมเห็นนี่จนเหลี่ยมพี่น้องเฮาขาวงัวขาวลำพูนนะครับตัวนี้
ขาวเหลี่ยมขาวงามแล้วพูดนี่ใกล้สิคลอดแล้วนี่ใกล้สิคลอดเลย
ท้องเฮาท้องก็พอได้พอนี่
ฮะ
ท้องก็พอได้
ก็นี่มัน ให้ปล่อยใส่บีบไป
ใส่บีมาเตอร์ติ
บีบมาเตอร์
อืม
ให้บีบมาเตอร์
นี่นะครับ
เออ
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา
ไอ้บีบมาเตอร์ครับก้อนตัวนั้นอยู่
อ๋อทับทับประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนาะพอเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ให้พอเปิดได้บาทครับเนี่ย
อันนี้
โอ้สูงสูงร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วตัวนี้เนาะ
ที่ว่า เออ
สูงนะครับสูงไงเลยล่ะตัวนี้นะครับ
อันนี้ทั้งแม่ทั้งลูกในท้องเราจะปักขามือเบิดเตะบ่
ห้องนะ
เออค่อยว่ากันคุยกันได้บ่เนี่ย
อ๋อคุยคุยบอกว่าง่ายล่ะก็ถามว่าเบิ้งอยู่ในคอกเนี่ยคือคุยได้ทุกราคานะพอเนาะ
ครับครับคุยได้
คุยได้ทุกราคานะครับแต่ว่าต้องมาเบิ้งตัวซะก่อนพี่น้องเฮาเนี่ย
โอ้งามเลยนี่
นี่นะครับเบิ้งเอาเลยนะครับ
สูงไง
โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
อันนี้
แม่นบ่บูนี่บ่แม่นสิแปดร้อยเอาเป็นว่าร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วพี่น้องเฮาเนี่ย
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วร้อยพูดแล้ว
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับตัวนี้ครับ
เออ
ได้รู้ตัวแล้วก็พอ
ลูกเออสองสามตัว
สามในท้องเนาะ
ในท้องสามตัวในท้อง
สามตัวในท้องพี่น้องครับ
เออมีแต่ลูกตัวแม่เลย
โอ้ลูก
ได้มามีแต่ลูกตัวแม่
ลูกเพิ่นในอยู่ในคอเข้ามาตัวบ่
อยู่มีมีมีอยู่
โอ้
เออ
นี่นะครับเราห้องไว้กับห้องเนาะพอเนาะ
เออ
หาหมื่น
ห้าหมื่น
หาหมื่นหาหมื่น
เออ
มามามาเบิ้งอีกบัดนี้พี่น้องเฮามันหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายข่าวๆให้พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งเอานะครับ
พอเท่าไหร่
มีร้อยขุนกับหลายตัวพี่น้องเฮาแล้วก็มีงัวแม่ลูกกับหลายตัวพี่น้องครับคลิปยาวๆพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องยางเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาแบบแบบเรียวๆไปเลยนะครับบ่บ่ต้องตัดต่อพี่น้องครับ ไปง่ายเลยพี่น้องเฮาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมพายางเลยนะครับ อึ๊บแต่พอเรายางลำบากจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมอันนี้เลย
คนเฒ่าเนาะ
อันนี้ที่พ่นพ่นที่พี่น้องเห็นละอองนี่ไหมครับเนี่ย อันนี้คือเป็น งัวอยู่นี่นะครับที่ผมมาเนี่ยเห็นสภาพแบบนี้นะครับเนี่ย แมงวันว่ามีตัวเดียวกับว่ามีพี่น้องเฮาเนี่ยผมบอกเลยว่าระบบจัดการเพิ่นดีอีหลีนะครับอยู่นี่ นะครับ เนี่ย ระบบจัดการเพิ่นดีอีหลีนะครับ อันนี้คือเพิ่นอ่าเฮาพ่นหมอกควันของ ไอ เป็นเป็นยากำจัดแมลงเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ยากำจัดแมลงพี่น้องเฮา
อย่าไล่สิบ่แม่นกำจัดอย่าไล่
ยาอะไรติยาอะไรติอ๋ออะไรอะไรเนาะ
สำหรับไล่สิ
ครับเบิ้งพี่น้องเฮา
แม่นี่ แม่ลูกแม่นี่
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ท้องอีกไป
แม่บ้านท้องอันนี้
แม่พระตันท้อง
เพิ่งคลอดไปไหมดิ
จักเดือนพอเนี่ยพอ
นี่อยู่ว่าง
สามเดือนไปถึงไป
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเนาะ
ครับสองเดือนกว่า ถ้าสามเดือนมันจะขึ้นหรอแม่มันเป็นสองเดือนกว่า
อ๋อ
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกผู้ใดผู้พอเนี่ย
ลูก เค เอฟ ปอยลูกนี่กัปตัน
กัปตันติ
กัปตันนี่กะ
พี่น้องเฮาต้องต้องโทรมาสอบถามนะครับเพราะว่า
เออกัปตัน
ในบุกเพิ่นมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่นี่คือเพิ่นจัดระบบจัดการเพิ่นดี
มีใบใบทับใบหยังพร้อมหมด
ดีเบิดซุแนวพี่น้องเฮาตัวนี้ เบิ่ง
กัปตันไม่กะ
เบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
งามลูก
ตัวแม่ได้พอเนาะ
ให้ลูกมา
ลูกตัวแม่นะครับแม่นี่เพิ่นได้ยักลูกแล้วพอนี่
สองลูกนี่แหละ
สองลูกนี่
อืม
โอ้แสดงว่าจ้าลูกคักอยู่พอนี่
เป็นเป็นเป็นสาวมาแล้วก็มาออกลูก
คำแม่นสมัยได้กี้นี่ให้ว่าซื้อลูกแถมแม่ได้พอเนาะ
เพื่อเพื่อแล้ว <laughs> อย่างดีเลยเหรอ
ป้าดพี่น้องเฮานะครับแม่นี่สีเม็ดมะขามพี่น้องครับสูงในเล่าร้อย
อืม เออ
ร้อยสี่สิบเลยเนาะพอเนาะไทยเนาะ
เออเออเออ
สูสีนะครับสูสีร้อยสี่สิบพี่น้องเฮา
ไทยร้อยสี่สิบอยู่
ประมาณนี้เอาประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งแข้งขาลูกคนโอ้ได้
ค่อยนา ค่อยนากี่ดี
ให้ลำตัวยาวอีหลีพี่น้องเฮาเบิ่งเลย
โอ้ยาวเลย
ยาวยาวแล้ว
ของมันไม่ใช่งัวนอกมันเหรอพอมันอ่ะ
อืมบัดนี้โคมสีพอเปิดจักบาทครับเนี่ย
เฮ้
โคมโคมนี่เปิดจักบาท
คาโคมอ่ะ
ครับราคาราคานี่ราคาแม่ลูกนี่จักบาท
โอ้เนี่ย
ครับ
โอ้ อันนี้ สิบ่
สิบ่เท่าใด
หกเจ็ดหมื่นอยู่ติ
หกเจ็ดหมื่นพี่น้องเฮานะครับ
เออเออ
นี่พี่น้องเฮามาเบิ้งมาเบิ้งตัวจริงแล้วก็มาต่อเอาพี่น้องเฮาต่อพอเราเอาง่ายพี่น้องครับ
เออทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนี่
เทิงแม่เทิงลูกเนาะ
เออ
ห้องห้องกันซื้อเนาะพอเนาะ
พอเขาแต่ก่อนมันเป็นแสนแล้ว <laughs> ตัววันตัวนี้ก็เว่ากันได้เขาคุยกันได้
มาคุยกันพี่น้องเฮามาคุยกันแต่ว่าลูกนี่พี่น้องเฮาผู้ใดสายปั่นนะครับนี่
เอ้ามันได้ไปมันได้ได้ไปเลี้ยงนี่เป็นเป็นงัวเนื้องัวงัวเนี่ยของของงามเลยนี่
อืมแม่นแม่นพี่น้องเฮาได้การพี่น้องครับได้การ
เออ เออ
ลูกนี่โพดโพ
อันนั้น
โอ้ อ่าเอกสารพอเพิ่นเนาะพอเนาะก็ต้องเฮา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 ต้องเบิ่งอีกเนาะ
มีมีครบมีครบ มีครบเออมี
มีครบเบิดนะครับ
ใบทับใบหยัง
อ่ามีมีหมดพี่น้องเฮา
วันเกิดวันเกิดวันหยัง อันนี้
คมนี่ได้พอจักบาทนี่
อันนี้
แม่ร้อยสี่สิบห้าขึ้นนี่ดอกตัวนี้
โอ้ร้อยสี่ผาพวกอะไรนี่
อ่าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะเอาตัวนั้นก็ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้
เอฟหนึ่ง
นี่เด้อพี่น้องเด้อโคมนี่นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับโคมนี่ เอฟ หนึ่ง เบอร์ยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าสมมติว่าพี่น้องสนใจนะครับ
เบอร์ยี่สิบ ตัวนี้เบอร์สิบ
เอฟ หนึ่งเบอร์ยี่สิบนะครับลูก
ตัวนี้เบอร์สิบห้า
ลูกนี่ลูกตัวเมียเนาะโคมนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้คือเราห้องไว้ อ่าหกเจ็ดหมื่นเอาหกหมื่นเท่านั้นพอเนาะ
เออเออเออก็ได้เอา
เอาหกหมื่นซะนะครับมาต่อเอาพี่น้องเฮาเนี่ย
เออ
สีเนี่ยในมะขามหมดทุกตัวพี่น้องเฮา
เออนี่ดิ
เอาเบิ้งตัวนี้อีกบ่เนี่ย
เบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้าบัดนี้ตัวนี้ลูกผูที่ว่า
ครับลูกผู้
เบอร์สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เอออันนี้
ตัวนี้ได้ลูกแล้วพอเนี่ย
อันนี้กัปตันกัปตันอเมริกา
อ๋อตัวนี้กับลูกกัปตันเนาะเป็นตัวผู้พี่น้องเฮา
ครับ ครับเออ
กะสีอายุเท่ากันบ่ทบตัวนั้น
เออก็ไล่ๆกันนี่แหละ
อะไรกันเนาะ
เออไล่ๆกันตัวนี้สิเกิดหลังตัวนั้นอยู่
อ๋อตัวผู้นี่เกิดหลังตัวเมีย
เออเพราะแสดงว่ามันใหญ่ไว้
อืมโอ้หูตัวนั้น
มักหยอก
บัดนี้แม่แม่เพิ่นได้ลูกแล้วพอนั่น
<laughs> แม่ลูกแรกนี่
ลูกแรก
เออลูกแรก
โอ้แม่เฟี้ยมใหญ่ตัวเนาะ
ไงลูกแรกด้วยนี่แม่แม่เอาหัวสาวมา
อืม
ลูกแรกลูกแรก
เง่าพร้อมพี่น้องเฮานะครับแล้วสีนี่ในมะขามเลยพี่น้องเฮา
ยาวบุ เออสูงเอองาม
เรียบเรียบนี่ดีบัดทุกตัวพี่น้องครับบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเฮา
ครับ บ่ต้องห่วงเออ
พูดน่ะ เอฟ หนึ่ง เบอร์สิบห้า
เออ
โคมนี่แม่ลูกลูกตัวผู้ที่พอเปิดจักบาท
อันเนี้ย
ครับ
เปิดก็เช็ดซ้ำกันนั่นละ
สูสีติ
นี่สีกันนี่ละ
เอาแต่ว่าแม่เป็นเฟียมใหญ่เนาะ
แม่มันใหญ่แม่มันใหญ่กว่าสูงกว่า
แม่ใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮานะครับ โอ้หลายดิพี่น้องเฮา
อืม
จังจังตัวผู้นี่ร้อยขุนจังสั่นน่ะพอพอจักบาทพอนั่น
เออเนี่ย
นั่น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 ร้อยขุนนี่จักบาท
อันนี้ก็สิ บ่พ่อซ้ำกันนั่นติ
ตัวเนี้ย
เออหมู่นั่นน่ะคนเดียวกันล่ะ
ราคานี่เนาะเก้าพันเนาะ
เออหมื่นหมื่นตัวนี้หมื่น
เอาตัวนี้หมื่นติ
เออตัวนี้หมื่น
<laughs> สามตัวตัวละเก้าพันเนาะ
เออเออเออตัวนี้
ตัวนี้อ้วนด้วยพี่น้องเฮาอ้วนตึ๊บเลยตัวนี้
อ้วนแน่นแน่นแน่นตัวนี้แน่นเออเออ
แน่นแน่นเลยพี่น้องเฮา นะครับตัวนี้ห้องหมื่นเนาะ
ครับ
เอามาคุยเอาพี่น้องเฮา
อืม
ซื้อหลายมีรถหลายพี่น้องครับอยู่นี่
เออ
ซื้อหลายมีรถหลายแล้วตัวใดอีกพ่อปะเนี่ย ไปใส่อีกเฮาไปใส่ได้ปะเนี่ย ไปนี่ได้ป่ะเนี่ย
ไป ไปที่เออหันที่เอาเปิด
นะ
อันนี้แม่แม่สาว
อืมเสียงดังแล้วปะเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้
แม่สาว
ตัวตัวตัวนี้ไอ้เราว่าป่ะพอเนี่ย
ฮะ
ไอ้เราเปิดราคาป่ะ
อันนี้ว่าท่านเปิด
มันเปิดเนาะ
ทับ ทับแล้วได้นี่
ใส่เราตัวหนึ่งผมอยากโอ้ยขันตัวนี้ว่าท่านเปิดว่าไทยหรอก <laughs> ตัวนั้นแม่ตัวนั้นแม่ตัวงามๆแม่ตัวลูกไอ้ย่างก็พอ พี่น้องต้องขอโทษด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอดีมันได้ได้เวลาให้อาหารนะครับ เพิ่นผสมอาหารนะครับด้วยเครื่อง ที เอฟ อาร์ พี่น้องเฮา พูดนะครับ
ลูกลูกลูกแม่นั่น
นะแม่นะแม่ตัวตัวไอ้ตัวนั้นแม่พอตัวหยังก่อนนะแม่ไอ้เช่าเล่แม่เช่าเล่แม่
เออใช่ใช่
นี่แม่นี่แม่งามๆนี่แม่
เออ ไอ้เนี่ย
เช่าเล่พี่น้องครับเดี๋ยวผมบอกดังๆเด้อเพราะว่าเสียงเสียงเพิ่นเสียงเพิ่นใส่เครื่องจักรนะครับ นี่พอนี่ตัวนี้ยักบาทนี่ตัวนี้ตัวแม่ดินี่
เออเปิดอ่ะ
เปิดเปิดได้บาทเปิดได้บาท
สิบ่บ่หมื่นกว่าอีก
หมื่นหมื่นกว่าเท่าไหร่หมื่นกว่า
หมื่นสองซะ
เอาหมื่นสองเนาะ
เออเออ
ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออเออเออ
ความสูงกันในเล่าถึงร้อยสามสิบป่ะพอ
เอา โอ้ยไกลไกลเติบพอละ
ใกล้เนาะนะครับ
เออไกลมันเป็นวัวสาวน้อยสาวน้อย
เห็นจังไรวะผมนี่เข้าไปได้
สาวน้อย
คันจะเหยียบห้างมันก็ลิตัวมันเนาะ
เออเออ
นี่เนี่ยกำลังยางมากงามพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
งามกว่างาม
ผู้ใดหาไอ้
คุยคุยเห็นก็มักกันเลย
โอ้งามงามเลยล่ะพี่น้องเฮางามเลยตัวนี้นะครับงามเลยนี่นี่นี่งามเลยพี่น้องเฮา
อันนี้ อันนี้เป็น
เป็นงัว
ชาเล่
ชาโรเล่เลยดิพ่อ
เออชาเล่แม่มันชาแม่แม่ชาเล่
โอ้งามพี่น้องเฮาตัวนี้งามเลยงามเลย
พอชาเล่เออชาเล่เออชาเล่
ชาโรเล่นะครับตัวนี้ หมื่น หมื่นหมื่นหนังเอาว่าหมื่นสองสิ
แม่สอง
ตัวนี้ F ยังนี่เป็น F ป่ะ
หมอกำลังกำลังเห็น มันมันไปตีเอฟไปตีเบอร์
อ๋อตีเบอร์ไว้ซื้อเนาะบ่ได้ตี
ครับครับ
F เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นงัวเป็นงัว อ่า
ชาชาเล่
ชาโรเล่นะครับล้วนธรรมชาติพี่น้องเฮา
เออ
เป็นหมอเป็นแม่บอกที่พอตัวนี้เนาะเป็นแม่พันธุ์เนาะ
เออเออ เป็นแม่พันธุ์
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
บ่แม่ง้อขุนง้อแม่พันธุ์นี่
<coughs> เป็นแม่แม่พันธุ์นะครับ
เออขึ้นขึ้นเท่านึงก็ได้
โอ
ขึ้น้แล้วบ่ทับ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเอาง่ายๆเลยคือเป็นเป็นงัวเฟียมหน่อยเนาะพอเนาะ
เออเออเออ
เป็นงัวเฟียมหน่อยพี่น้องเฮาแต่งามพี่น้องเฮายาวยาวพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ
แม่น้อยแม่แม่แม่เป็น แม่เป็นเป็นวัวไทย แม่เป็นวัวไทย
อ๋อแม่มันเป็นงัวไทย
เออ
โอ
อันนี้เป็นวัวไทย
้ เอาหมื่นสองตัวนี้เนาะพอเนาะ
ครับ
หมื่นสอง
อืม
นี่พี่น้องเฮานะครับหลายตัวนะครับเริ่มต้นจากเก้าพันเลยพี่น้องเฮา
หมูแม่สาวอีกหลายหมูแม่สาว
แม่แม่แม่สาวนะครับงบหน่อยทุนหน่อยมาเบิ่งเอานะครับตัวนั้นครับ พ่อพ่อหมื่นบ่พอตัวนั้นน่ะ
เออ
แมงแดงพ่อหมื่นบ่
เฮ้ย
นี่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 
เออแม่นี่
บ่บ่แม่ไทยหันไทยมาน่ะ
เออนั่นน่ะ
ครับ
เออที่หมูหมูแม่นี่ห้องมื่นละเนี่ย
พ่อ ห้องหมื่นติมุเนี่ย
เออหมูเออ
โอ้ตัวละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยตัวละหมื่นตัวละหมื่นจังซี่ตัวแม่นะครับ
เออ
ตัวละแม่แล้วก็เอาง่ายๆเลยคือเฮาตัวนี้คือเฮาอิงอิงเนื้อแล้วเนาะพอเนาะ
เอออย่างเงี้ย
อิงเนื้อเลยพี่น้องเฮาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับโอ้เสียง <laughs> เสียงเคียงมันกำลังดังผมก็เว้าสู่กับเสียงเสียงไอไอเสียงเคียงคือกันพี่น้องเฮานะครับ
ครับครับ
เนี่ย ตัวนี้ก็ห้องหมื่นติพอเนี่ย
เออ
ตัวนี้ห้องหมื่นพี่น้องเฮาจริงๆแล้วนะงัวเพิ่นตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไอ้พื้นพื้นที่ผมยืนเนี่ยมันคนละล็อกนะครับเนี่ย
ครับ มันอยู่ มันก็สูง
ความสูงมันคนละคนละล็อกนะครับเรา
ง้อมันอยู่ต่ำ
ผมก็บ่อยากเข้าไปข้างในพี่น้องเฮาเนี่ย ปาดตัวพี่น้องครับเอา ผู้ใดหาขุนนะพี่น้องเด้อร้อยขุนหลายนะครับขุนได้ทั้งตัวผู้ตัวแม่เนี่ยจังสี่จังตัวนี้นี่พ่อนี่หมื่นหมื่นตินี่
เออเอานี่ตัวนี้ลูกแม่สาวนั่นนะขาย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 เป็นแม่
เอาลูกแม่ขาว เอาขายไปนั่นแม่
เออ ที่ว่าห้องแปดหมื่นน่ะ
อ๋อ อ๋อจังมาเบิ้งเอาเนาะ
เออเออ
จังมาเบิ้งเอาพี่น้องเฮานี่นะครับ
ลูกผู้ลูกแม่ตัวนี้ลูกแม่
กินกินนมบ่นี่กินนมอยู่บ่นี่
กินยมอยู่
กินนมอยู่เนาะแต่ว่างัวรุ่นนี้นี่หมูที่เฮาห้องหมื่นนี่ให้ว่ากินนมอยู่เกือบทุกตัวบ่นี่
เออ หมอมันยานมแล้ว
อ๋อหมูนี่หมูหนึ่งยานมแล้ว
เลี้ยงเดียวเดียวกินนมเลย
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ยังได้กินนมอยู่
เออเออเออ
โอ
นอ นั่นยาเพิ่นแล้วยาเพิ่น
แม่พันธุ์นี่ก็คือมีแต่ร้อยสี่สิบขึ้นหมดเนาะพอเนาะ
ครับ
หมูแม่บอกเขาเนาะ
หมูว่าสาวหลายอย่างจะมันเป็น
ในในโซนนี่คืองัวคืองัวคัดคัดออกเป็นงัวสาวเนาะ
เออเออเออ
แม่พันธุ์เขาสิไว้ยังสั่นบ่
เออ
แม่พันธุ์เขาสิไว้รอบนอกเนาะ
เออรอบนอก
พุ่นพี่น้องเฮาอยู่ในคอกเด้อพี่น้องเด้อ
ปนกันอยู่เนี่ยเขาว่าหลายปนกันอยู่ปนปนทั่วไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
พุ่นนะครับ โอ้เอาพี่น้องเฮาเน้นมาเบิ่งเอานะครับเริ่มต้น เก้าพัน บาทพี่น้องเฮาเริ่มต้น เก้าพัน บาทให้พี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับงัวร้อยขุน ถ้าตัวแม่นี่เริ่มต้นหมื่นเนาะพอเนาะ
เออ
นี่พี่น้องเฮานี่นี่เบิ่ง เริ่มต้นหมื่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 นพี่น้องเฮาหมื่นหมื่นหมื่นห้องเด้ห้องเด้
เออ
ตัวนี้ตัวผู้กับหมื่นอยู่พี่น้องเฮาแต่ว่ามันโอ้ ได้เด้พี่น้องเฮาพูดนะเบิ่งได้เพียงล่ะเนื้อได้เด้พี่น้องตัวนี้เนื้อได้แล้วนะครับ
ได้ได้เนี่ยได้
เนื้อได้แล้ว
เออ
เนื้อได้แล้วนะครับ
อ้วน
เนี่ย ได้อยู่เด้พี่น้องเฮาได้อยู่ได้อยู่
ทำแยกทำแยกไปขุนข้าวเดียวใจแล้วเนี่ย
นั่นได้การอยู่เอาพี่น้องเฮานะครับจังมาเบิ่งเน้นชมตัวจริงเนาะพอเนาะ
ครับครับ
เอ่ออีพอกะในการขนสอบขนส่งกะหารถมาเอา
ครับ
เพราะว่าของเฮาก็คือเฮาเลี้ยงอีหลีเนาะ
เออเออ
ในพื้นที่ของอีพอเลี้ยงนี่จักจักไรพอนี่
หน้าสี่สิบไร่เฮ็ดเฮ็ดหน้าแค่ ห้าหกไร่นี่เลย
สี่สิบไร่เฮ็ดหน้าแค่ห้าหกไร่
เออเราก็เฮ็ด
ม้วนนั้นเฮ็ดหญ้าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดจาปลูกต้นไม้
เฮ็ดเฮ็ดระบบนอกระบบน้ำเนาะ
เออเฮ็ดสวนเฮ็ดต้นไม้เฮ็ดจังขุดสาขุดจัง
อืม
เฮ็ดคลองเฮ็ดหยังสินะ
อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องเฮานะครับเราเราก็ปลูกต้นไม้ไม้นี่คือไม้เพิ่นเอิ้นไม้
ช่อนช่อนทั้งผลเป็นป่าไม้
เป็นป่าไม้เนาะพอเนาะ
เออป่าไม้ป่าไผ่
โอ้ยบางอย่างดีเลยพี่น้องเด้อ
ทั้งผลป่าไผ่ไผ่
ไม้ไม้ที่มันปลูกนี่เป็น
ไม้สักมนกับไม้ยุ่งไม้
ไม้พะยุงเนาะ
ไม้พยุงไม้สัก
ไม้สัก
เออไม้สักทั้งผลไม้
ไม้สัก ฟังนี่ไม้พะยุงเนาะ
ไม้พยุงไม้ย่าง
ไม้พะยุงไม้ย่าง
ครับ
แล้วฟังทางพุ่นนี่ยังเป็นไม้สักเนาะ
ไม้สักอยู่ทางฝั่งพูน
โอ้แล้วก็เป็นป้าหญ้า
ป่าหญ้า
หญ้านี่คือมีหญ้าใน
หญ้าในหญ้านี่เปีย
แล้วก็หญ้าเนเปีย
เออ
แพงกลามีบ่พอ
แต่ขนาดนี้แต่ว่ามัน
เดี๋ยวนี้น้ำท่วมบ่
มันมันว่ายเลยถ่วมไปเลยตัดมันหนาออก <laughs> เดี๋ยวจะได้กระแทกมัน
โอ้
เออ
เบิ่งพี่น้องเฮานะครับคือระบบเป็นเฮ็ดดีดีพี่น้องเฮาเนี่ย
เออ เออ เจ็ดตัวอย่าง
ได้การได้การพี่น้องเฮาเน้นมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพ่อสังเขปพี่น้องเฮาแล้วก็ผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์ก็มาเบิ่งอยู่นี่ราคาก็เริ่มต้นก็ราคาห้องก็เริ่มต้นประมาณ สี่หมื่น เนาะพอเนาะ
ครับ
นั่น สี่หมื่น พี่น้องเฮา
ครับ
เอาเบิ่งเอาเนี่ยครับพ่อสังเขปนี่แม่ใหญ่นี่แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกจังซี่เบิ่งห้องสี่หมื่นนะครับ
เออ เขาลำพู
ท้องแต่ว่าแม่พันธุ์ที่เราสิปล่อยนี่ก็คือเป็นแม่ติดท้องหมดทุกตัว
ติดท้องหมด
ติดท้องหมดทุกตัวเลย
อืมรับประกันพร้อม
รับประกันพร้อม
เออ
นี่นะครับแน่นอนขนาดเลยนะครับที่พ่อใหญ่ชายพี่น้องเฮาอยู่บุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับสำนีแล้วก็พี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ